สวัสดีครับนักศึกษาทุกท่านครับกับผมนายยงยุทธนิกุล ผู้ดูแลสถาบันพลังจิตานุภาพ สาขา ห้าสิบเก้า วัดเกตการามพระอารามหลวง ขอต้อนรับนักศึกษาหลักสูตรวิทันตสาสมาธิออนไลน์รุ่นที่หนึ่งของสถาบันพลังจิตานุภาพ สาขา ห้าสิบเก้า เข้าสู่บ้านใหม่ของเราคือสถาบันพลังจิตานุภาพ ซึ่งก่อตั้งโดยท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิโร มีวัตถุประสงค์เพื่อเผยแผ่วิชาสมาธิและสร้างความสันติสุขให้แก่โลก เริ่มเปิดการเรียนการสอนรุ่นแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ มีสาขาอยู่ทั่วทุกจังหวัด ในจังหวัดสงขลานั้นมีสองสาขาได้แก่สาขา ห้าสิบเก้า วัดเกตการามพระอารามหลวงแห่งนี้ และสาขา สองศูนย์ห้า โรงเรียนประกอบวิทยา สำหรับสาขา สองห้าสิบเก้า นั้น ได้รับความเมตตาจาก ท่านเจ้าคุณพระเทพสุเมธี เจ้าวาดวัดเกตการามพระอารามหลวง เจ้าคณะจังหวัดสมุทรสงครามธรรมยุทธ์ อนุญาตให้ใช้อาคารกสิณเกสรสุคนธมานแห่งนี้ เป็นสถานที่เรียนหลักสูตรครูสมาธิ ในภาควันเสาร์และอาทิตย์ ซึ่งขณะนี้สถานการณ์ของโรคโควิด สิบเก้า กำลังแพร่ระบาดอยู่ จึงมีการเรียนการสอนผ่านระบบออนไลน์ และในวันนี้ สถาบันพลังจิตานุภาพได้กำหนดให้มีการจัดกิจกรรมสัมพันธ์ครั้งที่หนึ่งของนักศึกษาหลักสูตรวิทันตสาสมาธิ เพื่อให้นักศึกษาทุกท่านได้รู้จักกับคณะทำงานความเป็นมาของสาขา และให้นักศึกษาพี่เลี้ยง ได้ร่วมมือกัน ผนึกกำลังในการทำกิจกรรมเพื่อความเป็นรุ่นเดียวกัน และอีกทั้งให้นักศึกษาได้กล่าวถึงความรู้สึกในการที่เรียนในระบบออนไลน์ ก็ขอให้ทุกท่านตั้งใจปฏิบัติเพื่อให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ของสถาบันส่วนกลางต่อไปครับ
The sun is shining, shining by the power of heart. The sun is shining, shining, always shining, always shines. If you meditating mind, we're not turned away, but get my recharge. We don't come together with our weary Spring of love is shining like bright star.
The sun is shining, shining by the power of heart. The sun is shining, shining, always shining, always shines with a meditating mind. Our love is shining all over the Mother Earth. Though it is in the way of mountain, we are willing to go on with two feet and heart meditating, ignoring the noise.
สถาบันพลังจิตตานุภาพ สาขา ห้าสิบเก้า วัดเกตการาม ตำบลโรงหีบ อำเภอบางคนที จังหวัดสมุทรสงคราม ก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยพระเทพสุเมธี เจ้าอาวาสวัดเกตการาม พระอารามหลวง เจ้าคณะจังหวัดสมุทรสงครามธรรมยุต กรุณาอนุญาตให้ใช้อาคารกสิณเกสรสุคนธมาน เป็นสถานที่เปิดสอนหลักสูตรครูสมาธิ เป็นสาขาที่ ห้าสิบเก้า ของมูลนิธิสถาบันพลังจิตตานุภาพ หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร เปิดรุ่นที่ สามสิบสอง เป็นรุ่นแรกของสาขา ห้าสิบเก้า วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม ประธานผู้ก่อตั้งมูลนิธิสถาบันพลังจิตตานุภาพ หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ท่านเมตตามาเป็นประธาน เปิดป้ายสถาบันพลังจิตตานุภาพ สาขา ห้าสิบเก้า วัดเกตการาม สาขา ห้าสิบเก้า เปิดสอนหลักสูตรสมาธิของเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโรดังนี้ หลักสูตรครูสมาธิ เปิดสอนตั้งแต่รุ่นที่ สามสิบสอง ถึงรุ่นที่ สี่สิบเจ็ด โดยในวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สาขาต้องประกาศหยุดการเรียนการสอน เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า หลักสูตรปุริสาสมาธิสมาธิเข้ม ตั้งแต่รุ่นที่ สิบหก ถึงรุ่นที่ ยี่สิบเจ็ด จำนวน หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด คน หลักสูตรอุตมสาสมาธิสองรุ่น รุ่นพระพรหม รุ่นพระธรรม จำนวน สามร้อยแปด คน หลักสูตรญาณสาสมาธิ ความหยั่งรู้จากสมาธิ จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน หลักสูตรสมาธิชั้นสูง สองรุ่น รุ่นพระพรหม รุ่นเมตตาฌาน สามร้อยสิบเจ็ด คน หลักสูตรยุวสาสมาธิในเด็กนักเรียน จำนวน ห้าพันห้าร้อยหกสิบสอง คน หลักสูตรยุทธศาสตร์สมาธิในนักศึกษาวิชาทหาร จำนวน แปดร้อยสี่สิบหก คน หลักสูตรสักขศาสมาธิ ยกใจสู่สวรรค์ในผู้ต้องขังเรือนจำสมุทรสงคราม จำนวน สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน หลักสูตรชินสาสมาธิ สมาธิเพื่อชนะใจตนเอง จำนวน สี่ร้อยสี่สิบห้า คน และหลักสูตรวิทันตสาสมาธิออนไลน์ รับสมัครรุ่นแรก วันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คน
Shining.
สาขา ห้าสิบเก้า ได้รับพระราชทานรางวัล เสาเสมาธรรมจักร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ประเภทสมาคม องค์กร มูลนิธิ สถาบัน และหน่วยงานที่มีกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนา จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยสาขา ห้าสิบเก้า ได้ร่วมกับวัดเกตการามพระอารามหลวง จัดงานสำคัญตามประเพณีและวันสำคัญของชาติเป็นประจำ
Though it is in the way of mountain, we are willing to go on with two feet and heart meditating in Donington. With imbued and inspired love in hearts, meeting friends, meeting great friends, with my heartfelt feeling at will. Good friends and great friendship growing hand in hand. Together we work. How tired we are, how tired we are. But for our venerable Father, we will willingly continue together. Many hands make life work. Not so long, not so far away. The golden goals are within reach. Catch the goal together.